สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การครับ วันนี้ทางศูนย์มาแนะนำหลักสูตร อบรมเรื่อง การวัดและการสอบเทียบเครื่องมือวัดความหนา หลักการและเหตุผลของหลักสูตรนี้ครับ เนื่องจากเครื่องมือวัดความหนาเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความหนาชิ้นงาน หรือตรวจวัดชิ้นงาน ความเที่ยงตรงของเครื่องมือวัดนะครับ ส่งผลกระทบโดยตรงนะครับ ต่อคุณภาพของการวัดหรือการใช้งาน รวมถึงค่าความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือนะครับ อาจจะส่งผลกระทบ ต่อเรื่องของผลการวัดนะครับ อาจจะทำให้การวัดไม่ถูกต้อง โดยอาจจะเกิดความสูญเสียหรือเสียหายต่อกิจกรรมหรืองานที่เราดำเนินการอยู่ได้นะครับ สำหรับเนื้อหาที่บรรจุอยู่ในหลักสูตรนี้นะครับ ประกอบไปด้วยหลักการพื้นฐานด้านการวัด และการสอบเทียบเครื่องมือวัดความหนา ถัดมาครับเป็นแนวทางปฏิบัติในการวัดและการสอบเทียบ ในภาคบ่ายนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการลงมือปฏิบัตินะครับ ภาคปฏิบัติเรื่องของการวัดและการสอบเทียบ ในตอนท้ายของหลักสูตรนี้ครับคำถามมีคำตอบครับ รวมถึงมีการประเมินผลการอบรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่คือหลักสูตรอบรมเรื่องการวัดและการสอบเทียบเครื่องวัดความหนา หากท่านใดสนใจหลักสูตรนี้ครับ ติดต่อมาได้ที่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การสาขาระยอง เบอร์โทรศัพท์ 096 775 5902 096 775 5902 พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า